ที่เทวิกาคาเฟ่จิวเวลรี่นะคะ ตอนนี้จะเป็นวงล้อหมุน
วงล้อหมุนร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หมุน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อ่านี่
แล้วก็จะจับรางวัล
รางวัลอยู่ที่นี่ นี่รางวัลที่หนึ่งเป็นแหวน
รางวัล ใช่ รางวัลที่หนึ่งเป็นแหวน
นี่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 รางวัลที่หนึ่งยูซูมมาหน่อย ซูมมาหน่อย
นี่จ้ะรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เอ
สวยงามมากเลยค่ะ
อนะ
มีแหวน
มารางวัลที่สอง
แล้วก็รางวัลที่สองก็จะเป็นพลอยล้อม
อ่า
หยุดน้ำค้าง
แล้วก็พลอยเม็ดสี่เหลี่ยมเม็ดเบ้อเร่อเลย
พลอยเม็ดสี่เหลี่ยมใหญ่มาก
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นรางวัลที่สาม
อ่า รางวัลที่สามนี่ค่ะ มีหลากหลายสี
อ่าแล้วนี่เป็นรางวัลพิเศษสุดๆอ่าแล้วก็เอาเราเราเดินมาดูนะเนี่ย
รางวัลพิเศษเม็ดเบ้อเริ่มเติมเลยหลายหลายกะรัตเลย
คือแบบว่าเลือกได้หมดเลย
เลือกได้ทั้งนั้นเลย
นะนี่รางวัลเล็กรางวัลน้อยนะ แล้วก็นี่มีแหวนตรงนี้อีก
นี่เต็มเลยค่ะทุกคน
เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ยังกับบนสวงสวรรค์นี่นี่นี่ดูพลอยอันนี้ดิ
สวยงาม นี่ค่ะพลอยล้อมดูสว้ยงามมาก
โอ ยนี่นี่อีกนี่อีกล้อมนี้ล้อมนี้ก็สวย
ล้อมนี้ก็สวย ล้อมสี่เหลี่ยม
อ่าล้อมนี้ก็สวย
นี่จ้ะ
เม็ดนี้ก็สวย
โอ้งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เออ
เม็ดใหญ่ๆ
มาเลยมาเลยเอาวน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 รอบโน้นเลย
แล้วก็ วนอีกวนอีกนี่
โอ้นะ
นี่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ค่ะ
เอออลังการ อลังการไหมตรงเนี้ย
อลังการมากเลยค่ะนี่ค่ะ
เออนะ อ้าว นี่ อ้าว ล้อมมาเลย
โอ้ยดงพลอยอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่มาตรงนี้เลย
นี่ก็คือน้ำดื่มของเขาคิชกูฏเนาะ
โอ้โห น้ำดื่ม อ่ายี่สิบบาท
นี่
แลกพลอยฟรีหลายๆร้อย
ยี่สิบบาท แลกพลอยได้เลย
เออเนี่ย มาตรงนี้เลย นี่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  น้ำดื่มเขาคิชกูฏหนึ่งกระป๋อง
นี่แถมพลอยหนึ่งกหนึ่งกระป๋อง
ช่วย ลดขยะบนเขาคิชกูฏนะ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะ
พลอยเม็ดหนึ่งหลายร้อย โอ้โห
ใช่เลย
ถ้าไม่บอกว่ามีบุญแล้วจะมีอะไร มีบุญเยอะมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ใครที่ขึ้นเขาคิชกูฏนี่แบบบุญส่งผลทันตาเห็น
ใช่ค่ะ
มาเลยค่ะ
โอเค มาเลยค่ะ เทวิกาคาเฟ่จิวเวลรี่นะคะจันทบุรีค่ะ
คาเฟ่ค่ะ เอ่อ อ่า ถนนสุขุมวิทขากลับกรุงเทพก่อนถึงสี่แยกเนินสูง โอ้โห ทางผ่านขากลับกรุงเทพอยู่แล้ว ไปขึ้นเขาคิชกูฏยังไงต้องผ่านตรงนี้ แวะมาเลยนะคะ
โอเคค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ